สวัสดีนะคะ สวัสดีนะพี่แอ๋วเอา ทักทายกันด้วย หลักทรัพย์นะคะ ต้นนี้น้องคือหลักทรัพย์นะ หลักทรัพย์ฟอร์มนี้นะพี่แอ๋วขอที่150 บาทนะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ หลักทรัพย์นะ หลักทรัพย์150 บาทนะคะ หลักทรัพย์150ค่ะ ฟอร์มสวยๆเลยนะคะ หลักทรัพย์150 บาทนะคะ150 บาทนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นทรัพย์สยามนะทรัพย์สยามฟอร์มนี้นะทรัพย์สยามฟอร์มนี้พี่แอ๋วขอที่120นะ ทรัพย์สยาม120 บาทนะทรัพย์สยามฟอร์มนี้120นะคะ120 บาทค่ะทรัพย์สยาม ทรัพย์สยาม120นะ120นะคะฟอร์มนี้นะต้นถัดไปนะคะต้นนี้20กะรัตนะคะ20กะรัต20กะรัตพี่แอ๋วให้ที่160 บาทนะ160นะคะ20กะรัต160 บาท20กะรัต160 บาทนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็นทรัพย์มงคลสีทองนะทรัพย์สีทอง ทรัพย์มงคลสีทอง150 บาทนะคะพุ่มใหญ่ๆเลยทรัพย์มงคลสีทอง150 บาท ทรัพย์มงคลสีทอง150 บาท150นะคะต้นนี้เป็นยางอินเดียด่างขาวนะยางอินเดียด่างขาว150 บาทนะคะยางอินเดียด่างขาว150 บาทค่ะ150 บาทยางอินเดียด่างขาว ยางอินเดียด่างขาว150นะคะ150ต้นนี้เป็นซานาดูนะซานาดู150 บาทนะซานาดู ซานาดู150 บาทค่ะ150 บาทกับซานาดูนะ ซานาดู150 บาทนะคะ150ค่ะซานาดูนะ9กะรัตนะคะ9กะรัต140 บาทนะคะ9กะรัต140ค่ะ อัญมณีส้มนะคะ อัญมณีส้มหรือล่ำซำนะ80 บาทค่ะ อัญมณีส้มหรือล่ำซำนะคะ80ค่ะ อัญมณีส้มหรือล่ำซำนะคะ80นะ ต้นนี้อัญมณีขาวนะคะอัญมณีขาว อัญมณีขาวแคระนะ140 บาทนะคะอัญมณีขาวแคระ140 บาทค่ะ10 กะรัตนะคะ10 กะรัต140 บาทค่ะ10 กะรัต140 บาท10 กะรัต140นะคะ ต้นนี้เป็น super white นะคะ super white super white นะคะ super white 150 บาทนะคะ super white super white 150 บาทนะคะ super white 150 บาทค่ะ super white 150นะคะ super white 150 บาทนะคะ150นะคะสำหรับ super white นะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้ช้างแดงนะคะช้างแดงให้ที่150 บาทนะคะช้างแดงฟอร์มกอ150ค่ะ150 บาทนะคะช้างแดงนะ ช้างแดง150 บาทค่ะ ช้างแดง150 บาทนะคะ เพชรสามสีนะคะเพชรสามสี230 บาทนะคะเพชรสามสี230ค่ะ เพชรสามสีนะคะ230 บาทค่ะ สมบัติสยาม160 บาทนะคะสมบัติสยาม160 บาทค่ะ สมบัติสยาม160บาทนะคะ สมบัติสยาม180บาทค่ะ สมบัติสยาม180บาทนะคะ ซับ คำคูณส้มนะคะคำคูณส้มฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ180บาทค่ะคำคูณส้ม180บาทนะคะ คำคูณส้ม180บาทนะคะคำคูณส้มสีเปิดแบบนี้เลยนะคะ ซุปเปอร์พิงค์นะคะซุปเปอร์พิงค์140บาท ซุปเปอร์พิงค์140นะคะ Diamond Pink ฟอร์มกอนะคะ180บาทนะคะเอ้ยโทษค่ะ230บาทนะคะ Diamond Pink ฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะ230บาทนะคะ230บาท230บาทนะคะ230นะคะซับส้มนะคะซับส้มฟอร์มใหญ่ๆฟอร์มสวยแบบนี้เลยนะคะซับส้มนะคะซับมงคลสีส้มนะซับมงคลสีส้ม200พี่ดำมาราคาให้แล้วนะ230บาทนะซับมงคลสีส้มนะ230บาทนะซับมงคลสีส้ม คำคูณนะคะคำคูณชมพูนะหรือคำคูณแดงนะฟอร์มนี้นะคะพี่แอ๋วขอที่160บาทนะ160บาทนะคำคูณนะคะคำคูณ160บาท ทองสยามหรือกวักทองต้นนี้พี่ขอที่180บาทนะเอ้ยโทษ160บาทนะคะ160บาทนะคะทองสยามนะคะ160บาทค่ะ ทองสยามนะคะ160บาทนะคะ160บาทค่ะทองสยาม ทองสยาม160นะคะ พิงค์ปานามานะคะพิงค์ปานามานะพิงค์ปานามาพี่ขอที่120บาทนะพิงค์ปานามา120นะคะพิงค์ปานามา120 120บาทพิงค์ปานามา รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าเลกาซี่แดงนะเลกาซี่แดงฟอร์มนี้พี่แอ๋วขอที่120นะเลกาซี่แดง120บาทนะคะเลกาซี่แดง120บาท เลกาซี่แดง120นะคะ120 White Pink Compact นะคะ White Pink Compact 140บาทนะคะ White Pink Compact 140บาท White Pink Compact White Pink Compact 140บาทนะคะ White Pink แคระนะ White Pink แคระฟอร์มนี้นะคะ White Pink แคระนะคะ White Pink แคระ White Pink แคระเปียวขอที่90บาทนะ White Pink แคระ90นะคะ White Pink แคระ90บาทนะคะเล็กๆสวยๆนะคะ ใบเล็กมากเลยเป็นรูปหัวใจเล็กๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะพี่เอาดูเป็นต้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะต้นเล็กแบบนี้เลยนะ White Pink แคระนะน้องเป็นหัวใจเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ90บาทนะ White Pink แคระนะคะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็น Pink ปานามานะ Pink ปานามา140บาทนะคะ Pink ปานามา140ค่ะ Pink ปานามา140บาทนะคะ140ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นอัญมณี3สีนะอัญมณี3สีฟอร์มนี้150บาทนะคะอัญมณี3สี150บาทนะคะ150บาทอัญมณี3สีค่ะ อัญมณี3สี150บาทนะคะ ต้นนี้เป็นสุขสมใจปองนะคะสุขสมใจปองฟอร์มนี้นะ ใบห่อนะด้วยนะใบห่อถ้วยด้วยนะคะแบบนี้เลยนะคะ150บาทนะคะสุขสมใจปอง150บาทนะคะสวยๆเลยนะ สีแดงมาก ต้นถัดไปนะต้นนี้กำไลนาคนะกำไลนาคฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่80บาทนะกำไลนาคพี่เอามาลดพิเศษให้เลยนะ80บาทนะคะสำหรับกำไลนาคนะ กำไลนาค80 บาทนะคะ80นะกำไลนาค ต้นนี้เป็นลูกไม้ประกายเป็นประกายเพชรนะประกายเพชรฟอร์มกอนะต้นนี้พี่แอลขอที่230 บาทนะประกายเพชร230 บาทนะคะ ประกายเพชร สวยเลยนะคะสีเปิดสวยมากแล้วนะคะประกายเพชรนะฟอร์ม2ต้นด้วยหลอดใหม่กำลังบานเนี่ยค่ะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะประกายเพชรนะ นั่นคือประกายเพชรนะคะ ต้นนี้สีสวยนะคะประกายเพชรนะ230 บาทนะคะประกายเพชรฟอร์มนี้230ค่ะยิ่งโตยิ่งสวยประกายเพชร230 บาทนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้เป็น เทียร่าแบล็กนะเทียร่าแบล็กเทียร่าแบล็กพี่เอาให้ที่150 บาทละกันนะคะ150 บาทนะเทียร่าแบล็ก150 บาทค่ะ เทียร่าแบล็ก150 บาทนะคะ เทียร่าแบล็ก150ค่ะ มังกรทองนะคะมังกรทอง90 บาทค่ะ มังกรทอง90 บาทนะคะมังกรทอง90 บาท มังกรทอง90นะคะ90นะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็น Super Red นะคะแดงแดงแบบนี้เลยนะ Super Red นะ ฟอร์มแน่นๆจุกๆเลยนะแดงแดงใบเล็กๆแบบนี้นะ Super Red นะพี่เอาขอฟอร์มนี้นะ140 บาทนะคะ Super Red 140 บาทค่ะ Super Red 140นะคะ140 Super Pink 140 บาทนะ Super Pink 140 บาทค่ะ Super Pink 140 บาทนะคะ140 บาทค่ะ10 กะรัตนะคะ10 กะรัตสีเปิดสวยๆเลยนะคะ140 บาทค่ะ10 กะรัต140 บาทนะคะ10 กะรัตนะ10 กะรัต140 บาทนะคะ140 บาทค่ะ ต้นนี้เป็นลูกไม้ลูกเบ๊ชมพูนะแต่น้องกลายเนี่ยสีเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะคะ250 บาทนะคะ ลูกเบ๊ชมพูนะลูกไม้ของเบ๊ชมพูนะคะ250 บาทนะคะลูกไม้เบ๊ชมพูนะคะ250 บาท มิส ไทยแลนด์ มิสไทยแลนด์นะคะ มิสไทยแลนด์ฟอร์มนี้140บาท มิสไทยแลนด์140บาท มิสไทยแลนด์นะคะ140บาทนะคะ ต้นนี้เป็นร่มญี่ปุ่น ร่มญี่ปุ่นนะคะลายทหารแบบนี้เลยนะคะร่มญี่ปุ่นนะ ร่มญี่ปุ่นนะคะพี่ขอที่230บาทนะร่มญี่ปุ่นโอ้ยโทษค่ะ250บาทร่มญี่ปุ่น250บาทค่ะ ร่มญี่ปุ่นนะคะ250บาทนะคะ ต้นนี้เป็นมรดกโลกนะมรดกโลก มรดกโลกมรดกโลกใบแหลมนะคะมรดกโลกใบแหลมนะ พี่เอาขอที่160บาทนะมรดกโลกใบแหลมเท่ากับ150บาทมรดกโลกใบแหลม150บาทนะคะ มีต้นเดียวแล้วค่ะมรดกโลกใบแหลมนะคะ150บาทนะมีต้นเดียวแล้วพี่เอาก็ ดั้มราคาลงมาให้เลย150บาทนะคะมรดกโลกนะคะ150บาทมรดกโลกนะคะเศรษฐีรวงข้าวนะคะ120บาทเศรษฐีรวงข้าว120บาท เศรษฐีรวงข้าวนะคะ120นะคะเศรษฐีรวงข้าว120นะคะ ต้นนี้เป็นเบ๊ชมพูนะเบ๊ชมพูเบ๊ชมพูพี่พิเศษให้เลยคลิปนี้นะพี่เอาให้150บาทนะเบ๊ชมพู150บาทนะ เบ๊ชมพู150นะคะ150นะเบ๊ชมพู เบ๊ชมพู150บาทนะคะ กำไลหยกนะคะกำไลหยก สีเริ่มจะกัดเป็นกำไลทองแล้วค่ะนะคะแบบนี้เลย ต้นนี้นะคะ80บาท กำไลหยก80บาทค่ะ กำไลหยก80บาทนะคะ กำไลหยก80 บาทนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เป็นทองไหลมานะ ทองไหลมา140 บาทนะคะ ทองไหลมา140 บาทนะคะ140 บาท ทองไหลมา ทองไหลมา140 บาทนะคะ ต้นนี้สมบัติสยามนะคะ สมบัติสยามฟอร์มนี้นะ สีเปิดแบบนี้นะ180 บาท สมบัติสยาม180 บาทนะคะ180นะคะ ฟอร์มนี้สีเปิดแดงมากเลยต้นนี้นะคะ แดงแบบนี้เลยนะ แดงแดงแดงสวยมากต้นนี้180 บาทนะ ต้นนี้นะคะ สมบัติสยามนะคะ180 บาทนะคะ สวยค่ะ ฟอร์มนี้สวย180 บาทนะคะ มงคลสยามนะคะ มงคลสยามฟอร์มนี้กัดสีได้สวยมากแล้วนะคะ มงคลสยามนะ มงคลสยาม150 บาทนะคะ มงคลสยาม150 บาทค่ะ150 บาทนะคะ ต้นถัดไปนะ ต้นนี้เศรษฐีห่อทองหรือก้านกล้วยนะ เศรษฐีห่อทองหรือก้านกล้วยนะคะ230 บาทค่ะ เศรษฐีห่อทองหรือก้านกล้วย230 บาท เศรษฐีห่อทองนะ230 บาทนะคะ230 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะรวยตลอดนะคะ รวยตลอดนะ รวยตลอดนะคะ140 บาทนะคะ รวยตลอด140 บาทค่ะ140 บาทนะคะ รวยตลอดนะ ต้นนี้เป็นพีชปานามานะ พีชปานามา140 บาทนะคะ พีชปานามา140 บาท140 บาทนะคะ พีชปานามานะคะ ต้นนี้เป็นเศรษฐีเฮินหนาฟอร์มใหญ่เลยนะ เศรษฐีเฮินหนาฟอร์มใหญ่นี้นะคะ250 บาทนะคะ เศรษฐีเฮินหนานะคะ เศรษฐีเฮินหนาใบแหลมนะคะ250 บาทนะคะ เศรษฐีเฮินหนา250 บาทค่ะ เศรษฐีเงินหนา250 บาทนะคะ เศรษฐีเงินหนา250 บาทนะคะ ต้นนี้30 ล้านนะคะ ฟอร์มใหญ่เลยนะ30 ล้านนะคะ30 ล้าน150 บาทนะคะ30 ล้าน150 บาท150 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นช้างเอราวัณนะ ช้างเอราวัณให้ที่120 บาทนะคะสำหรับช้างเอราวัณเอ้ยโทษค่ะ พี่พิเศษให้เลยช้างเอราวัณอยากให้ไปเลี้ยงมากเลยช้าง90 บาทนะคะ ช้างเอราวัณ90 บาทนะคะ ช้างเอราวัณ90 บาทค่ะ ช้างเอราวัณนะคะ90 บาทนะคะ ต้นนี้นะคะมหาเฮงนะเฮงเฮงเฮงแดงมหาเฮงเนี่ยแดงแดงแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะเปี่ยวให้140 บาท140 บาท140 บาทนะคะ ขอบคุณมากนะคะฝากกดไลค์กดติดตามร้านพี่แอ๋วด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่แอ๋วจะทำคลิปที่2ต่อกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ เพราะแต่ละคลิปพี่แอ๋วจะนำต้นไม้บางชนิดไม่เหมือนกัน อย่างเช่นคลิปที่ผ่านมาราคาไม่แรง แต่ว่าพอพี่จะเปลี่ยนหน้าไม้ใหม่เนี่ยพี่แอ๋วก็จะมาอัพราคาลงพิเศษให้นะคะ จะได้ไม่พลาดต้นไม้สวยๆราคาไม่แรงไม่แพงนะคะ ราคาแบบแบ่งปันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่แอ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ